วันนี้มาส่งกังหันน้ำลูกค้านะครับ นิคมปากช่อง กังหันน้ำฟอกอากาศโซลาร์เซลล์นะครับ ทำงานตามแสงแดดไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ผมบอกลูกค้านะครับ จะมีระบบนะครับ ระบบของเราจะมี auto manual นะครับ สั่งเปิดปิดได้ครับทำงานตามแสงแดด สามทุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสามทุ่น แผงสามร้อยสามสิบวัตต์ โพลี half cell นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เก้า สาม เก้า หก หก ขอบคุณครับ